สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่องสมายเฟิร์นนะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะพามาดูหน้างานแมคโครนะคะ ทุกคน แย็กอยู่นู่น เสียงจะดังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันแมคโครกันอยู่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เป็นการแย็กต่อหม้อเก่า
รถมีน้ำอ่ะ
ของโรงสี ไม่มีอ่ะ